สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะอ้าวตอนนี้ไหนโคกหนองนาเรามีนางพยาบาล อ้าวนางพยาบาลมาจากไหนคะ เดินทางมาจากไหนคะนี่นางพยาบาล โอ้โห ตอนนี้นาง
น้ำมันนี่เย็นมาก
นางพยาบาลสงสัยมากนะ รถใครนะ มาวิ่งวนหลายรอบแล้ว รถใครอะ
รูปหน้าหน่อยมันจะได้เย็นๆ
หืม ตอนนี้นางพยาบาล สงสัยจังรถใครเนี่ย
อืมเขาอาจจะขับรถจริงด้วยผู้หญิง
โอ้บ่
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ฮะใครกับใครนะลูก
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายเขามาทำอะไรกัน
ดู เฮ้ยตื่นเลย
ฮะ เขามาทำอะไรกันลูก หืมพยาบาลน้อยเขามาทำอะไรคะ ฮะ โอ้
เตะดู
น่าจะใช่นะอ้วนเพราะว่าวิ่งวนหลายรอบแล้วเราก็สงสัยนะก็เลยต้องออกมาดู
ทำไมพยาบาลให้คนไข้อุ้มเนี่ย อืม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  อืมอืมอืม
อาจจะเล่า
เอาจอดแล้ว ไม่เป็นคนขับเหรอ
เขาเปลี่ยนเกย์หรือเปล่า วิ่งยกตัวสีขาวๆ อืม อืม นั่น
อืม โอ้ ทีแรกก็นึกว่า เอฟ ซี มานะคะทุกคนแล้วก็เห็นวิ่งวนปุ๊ก็เลยสงสัยว่าเขาวนรถกลับหรือเปล่าหรือทำอะไรกัน ว่าไงลูก ฮะไปแล้วเหรอนางพยาบาล โอ้พยาบาลคนสวยประจำโคกหนองนา <laughs> พยาบาลยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ส่างตานอนนะทุกคน พยาบาลยังหลับอยู่เลย เออดูดูเหมือนเขาจะสูงขึ้นนะ พยาบาลน้อยนี่น่าจะสูงขึ้นนะเพราะว่า เอ่อ ชุดนี้ซื้อให้ตั้งแต่ปีกายอืมเนี่ยแม่พีซื้อให้ตั้งแต่ปีกายนะคะก็ดูมันจะเขินๆนะ เออ อืม อ่ะหัดถอยหน้าถอยหลังนะน่าจะประมาณเนี้ย โอเค นี่ใครมีเฮบ้าง ปุ๊เป็นไงบ้าง
เงียบกิ๊บมิจิลี
เงียบกิ๊บมิจิลี
คลิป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 
เฮ้ย
คลิปป้ามาลุ้นมาลุ้น
ว่าไง
นี่แม่ เพิ่งปล่อยคลิปไปเก้านาทีที่แล้ว
ว่าไง
เขาไปวัดกันหมดแล้ว
ดูเพื่อน
ทำไมอ่ะมันเปิดเหรอฝาเปิด ฮะ ฝาเปิดแต่เปิดอันนี้ก่อนเหรอ ฟ้าเปิดไอ้ชั้นตัว
เอ้าก็จะถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว ตอนนี้นะปูก็ดูลุ้นลุ้นอ่าคลิปป้าแตนนะทุกคน
อืม
มันมันแคปหน้าจอได้ไหม
แล้วทีนี้จะว่าจะตรวจลอตเตอรี่มาวันนี้
อันนี้เราเราไม่ได้ทันอยู่ลุ้นด้วยนะเราก็เลยมาดูคลิปย้อนหลังป้านะทุกคน อ้าว
อุปกรณ์ที่ห้า
อุ้ยเกียรติน้ำมนต์ เก้าสองสาม ว่าแม่สามศูนย์เก้าไปเดือดอะไร
สามศูนย์เก้า อันนี้ละมั้งนี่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 
อ่ะ
ตอนนี้หรือเปล่า นี่นี่นี่ ตอนนี้เหรอ
อุ้ยเกียรติน้ำมนต์
อ๋อเพิ่นว่าเกียรติน้ำมนต์
เก้าสองสาม ว่าแม่สามศูนย์เก้าไปเดือดอะไร สาม ศูนย์เก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ
ของเอ้ย
ต่อไปนะคะการออกรางวัล
สอง
และหลักสิบ ชอบเลขเบิ้ลชอบเลขเบิ้ลเสาร์อาทิตย์ชอบเลขเบิ้ลทุกคน พันตำรวจเอกกฤษณพงศ์
ลุ้นลุ้น
ลุ้น
ผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจค่ะ
มา
<laughs>
จะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ยิ่งกว่าได้ลุ้นกับเขานะเนี่ย
ห้าเก้าห้าห้า หกห้า
ฮะ
รางวัลที่เท่าไหร่
อะไรเนี่ย
เขากรี๊ดแตกออฟฟิศออฟฟิศแตก
เอ้า
อุ้ยฝันเห็นยิ้มมาออกยิ้มเพื่อนเอ้าอันนี้เลยคือเรื่องคำชะโนดมาไปเอาอะ พวกเมื่อคืนนี้เป็นเลขอะไร
เขากรี๊ดแตก
สามสองเจ็ดเลขสามสองเจ็ด
ดูดู มินใครอ่ะ
มินแม่มิน
แม่ใครอ่ะ
กระสือกันสามสาม
ฮะ ใช่แม่หนูไหมน่ะเยอะเยอะ
แม่ถูกลอตเตอรี่
โอ้นะคะเขากรี๊ดลั่นนะออฟฟิศนะทุกคน
กรี๊ดลั่นออฟฟิศ
เอ้ยแต่เราไม่ได้กรี๊ดแล้วเนาะเราเนาะ
เราเงียบเลย
<laughs> เราเงียบเลยผู้
ค่อยก็ซื้อเกรดลูก เกรดหมู
อ๋อ ที่ป้าพูดอยู่นั่นเหรอ
อืมเจ็ดเจ็ด
อืม
สามเจ็ดเจ็ดของมิวน่ะ แต่มันออกไอ้นั่นไปแล้ว
อ่า อื
ก็เลยซื้อเจ็ดเจ็ด
ม <laughs> ดีใจครับออฟฟิศเลย
แปลว่า เปรี้ยว ถูก ถูกไอ้สองตัวล่าง
อ๋อ
ป้าเนี่ยต้องถูกรางรางวัลไหนสักอย่างเนี่ยแหละ ฟังไม่ชัด
อ่า
น่าจะถูกรางวัลไหนสักอย่าง มันมันมันไม่ใช่เลข มันไม่ใช่เลขอันนี้บ่ เมนเด้กินอะไรดี
วันนี้เงียบจัง
อ่ากินอะไรดี
ดมผ้าคิดถึงเนาะเมื่อคืนนี้นะหมายืมไปดมเนาะ โอ้ยลืมผ้าห่ม
มา มาคาบไปแล้ว
มาคาบไปเมื่อเช้านี้เพิ่งมาส่งเพิ่งจะได้ดมนี่แหละ
อยู่นะอยู่นี่
นางพยาบาล
อยู่โดม
นางพยาบาลดมผ้าแล้วตอนนี้
ป้าปูว่า ป้าปูบอกว่าเอา เอาเอาผ้าไปเรียกค่าไถ่ดีไหมลุงเสือบอกป้าปูว่า มินบอกว่าหมาคาบไปแล้วป้าปูกลัวเป็นหมาป้าปูกล้าไปเรียกค่าไถ่ ก็เมื่อคืนเมื่อคืนนี้ว่า
จริง เมื่อ เมื่อคืนนะพากันมาหาที่ไอ้
ที่ร้านเตี๋ยว
ร้านเตี๋ยวเลยนะ
เออ
เออแล้วไปหาเปิดไฟหาทีนี้
ก็ไม่เจอ
เออที่แรกเขาก็บอกเฮ้ยเบ๊ะ ผีผีเอาไปดมหรือเปล่า <laughs> ก็บอกก็เลยว่าไม่รู้สิก็บอก
เออ สงสัยหมาคาบไปเหรอ
ทีนี้ ก็เลยปลอบใจตัวเองไงสงสัยหมาคาบไปเนาะเบ๊ะเนาะมันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูว่าหมาจะคาบมาส่งไหม
สงสัยหมา ป้าปูก็ว่าอุ้ยเราเก็บผ้าได้เราจะ
โอ้ป้าปุ๊กก็เป็นหมา
เราเราจะเอาไปเรียกค่าไถ่ดีไหมเราจะไปเรียกค่าไถ่ดีกว่า ไม่ทีนี้ป้าลุงเสือบอก มินบอกว่าหมาเข้าไปป้าปูกลัวเป็นหมาป้าปูก็เลยไม่ได้เอาไปเลย
กู ป้าปุ๊กกลัวได้เป็นหมา
ใช่ไหมมินป้าปูบ้อกป้าปูเก็บได้
โอ ย
ไม่ใช่ไหมไม่ทำแบบนี้ลูก
ไม่ทำป้าลูก
เออป้าปูบอกเก็บได้เนาะ
ขอบคุณป้าปุ๊สิ ต้องขอบคุณป้าปุ๊ค่ะที่เก็บ
เออ
ที่เก็บต่อหมามาให้หนู
หมาเข้าไปไกลแล้วป้าปูไปเก็บมา
เออ เนาะ เนี่ยป้าปูเห็นมันคาบไปป้าปูก็วิ่งไล่นะเอามาเลยของมินนะ
เออ
เอ้ยขอบคุณป้าปูแล้วยังได้ผ้าคืนน่ะเออ
เอนางพยาบาลก็ได้
โอ้ยนางพยาบาลก็ได้เนาะเออก็ดีใจกับผู้ที่โชคดีในวันนี้นะคะเนาะเฮกันนะ
มีบ้าน
ส่วนท่านที่ไม่เฮก็อ่ะคราวหน้าก็แก้ตัวกันใหม่นะคะแมน
แก้ตัวกันใหม่
<laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ
ทำไมป้าพูดทำไมไม่เอามาส่ง
โอ้ยป้าปูก็เห็นเมื่อเช้า ตอนข้ามทำไมป้าปูไม่เอามาส่งวะฉันวะถ้าป้าปูมาส่งมินบอกว่าหมาขับไปป้าปูไม่เป็นหมาบอก ฮะ ป้าปูก็ว่าจะเอาไปแล้วลุงเสือบอกอุ้ยมินบอกว่าหมาขับไปป้าปูกลัวเป็นหมา
โอ้